ครับผมพี่น้อง <laughs> บ่มีมือสวัสดีครับผม ขอโทษขออภัยครับ ขอโทษขออภัยหลาย แต่ว่ากับพาพี่น้อง มาเบิ่งเขาเจ้าสูบปลาครับ นี่บ่อนี่ครับ โอ้ มันเป็นฮอยดินใหม่ๆ นี่ มันใกล้สิได้จัดแล้วบ่นี่ แห้งแล้วไป บ่อใหญ่เนี่ย พี่น้องมาเบิ่งนะ อึ๊บ อึ๊บ บ่ออีสานบ้านเฮาครับผม นี่ลูกชายของอีสานบ้านเฮา หาหม่องจอดรถก่อน พี่น้องมาเบิ่ง น้ำคือ โอ้ น้ำคือสีนี่ เอาเลย โอ้ เหลือเยอะ โอ้ เมื่อไหร่จะได้จับ โอ้ย ตาย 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 พี่น้องครับ เขาเอาหยังอะ กินเขาเอาหยังอะ ท่อมันสั่นตัวนี้ น้ำขุ่นๆ ปลาต้องโตขาวครับ มีปลาบ่น้อ หนองใหม่ตัวนี้ พี่น้องครับผม เขาเจ้าแล้วไปสองบ่อแล้วครับผม จนผมไปบ่ทันไอ้ของยายช่วยครับ ของยายช่วยจับได้ครึ่งหนึ่งแล้วผมไปนะ กลับมาหานี่ครับ อีสานบ้านเฮาครับผม หัวหน้ายุ่นครับ บ่รู้ว่าแห้งหรือยัง อันนี้เพิ่นเอาสายมาต่อ อันนี้ครับผม เอาสายมาต่อ ให้มันขึ้นมาครับพี่น้อง ใส่สายส่ง เพิ่นใส่สาย ใส่คำว่าสาย เอาสายมาส่ง เอาขยับท่อลงไปอีก เพราะว่าท่อมันสั่นครับผม ถอยท่อลงไป แล้วก็ใส่สายส่ง บ่ทันได้แห้งอีหลีครับผม <laughs> ทรหดมาก <laughs> สุดยอด บ่อนี่สุดยอด ครับ ศรีสะเกษ มาจากศรีสะเกษนี่ โอ้ย อีสานบ้านเฮาจนได้เอามาจากศรีสะเกษครับผม บ่อนี่ทรหดมาก สุดยอดเลย บ่อนี่สุดยอด อีสานบ้านเฮาเอ้ย มันจะเป็นสองมื้อสองคืนแล้ว จำเข้าไป อย่าให้มันเป็น เขาสิซ่าสิลือ <laughs> นำเข้าไป กระสอบปก กระสอบปก ฮะ กระสอบปิดเนี่ยมัน มันตี 3 โมงแลงแล้วเด้อ 3 โมงแลงแล้ว จ้ำเข้าไป ใหญ่มันฮอดขวบเก่าเด้ ครับ อีสานบ้านเฮาบอกว่า บ่อนี่กินยากขนาดครับ ยากตัวสูบแต่มื้อคืนนี่ จนเข้าป่านนี้ครับ พี่น้อง เอาติดตามครับผม อีกบ่โดนครับผมพี่น้อง เพิ่นว่านะ อีกบ่โดนครับ ปลาหยัง พี่น้องครับผม จับได้ปลาดุกตัวใหญ่บ่ เฮ้ย แต่ตัวนี้น้อย เออ งามแล้ว งามแล้ว พี่น้องครับ อีสานบ้านเฮาลงไปแล้วครับผม น้ำก็เหลือน้อยลง แต่ว่าก็สูบขึ้นยากอยู่ กำลังหาวิธีเฮ็ด
พอแล้วมั้ง จับไล่ทางนี้เลย ไล่ไปแล้วน้ำอยู่นั่นไม่ค่อย พักเครื่องก่อน
สาขี้ตม จับ
มันเครื่องจะหมดแล้ว
จับแล้วสาขี้ตมลง ให้น้ำไหลไปพุ้นหมด <laughs> ต้องเฮ็ดสูตรใหม่ โอ้ อีสานบ้านเฮา หัวปลาค่อใหญ่ หัวปลาค่อใหญ่นี่ พี่น้อง เดี๋ยว นี่ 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 หัวมันโผล่ขึ้นนี่ เดี๋ยวได้พี่น้องอย่าให้เบิ่งครับ หัวปลาค่อใหญ่ขึ้นมาครับผม นี่อยู่นี่ครับ นี่ครับผม หัวปลาค่อใหญ่ครับผม เออ เอา เดี๋ยวจังว่ากันครับ จัดไปครับผมพี่น้อง เพิ่นบอกว่าพักเครื่องก่อน ไล่จับไปทางนี้ กวาดขี้ตมลงไปให้น้ำไหลไปพุ้น ปลาดุก ปลาดุกครับผม มาหาหัวหน้าอีสานบ้านเฮาครับผม นี่ทรัพย์มงคล
สูเอาไปช่อนให้ข่อยแน่
อยู่ไส โอ้ย อันนี้หัวนี่นะ
นี่ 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 นี่
เดี๋ยวเพิ่นก็ เพิ่นมาบ่ฮอดครับ เดี๋ยว <laughs> ผู้อยู่ข้างบนอยากให้จับปลาใหญ่ครับผม เออ แต่ว่าผู้อยู่ข้างล่างนี่มาบ่ทันได้ครับผม ขี้ตมมันลึกครับผมพี่น้อง ต้องค่อยๆ มาครับ
เขาจับมีนี่เด้อ มีครูเด้อ
โอ้ย
ถ้าจับไม่มีครูจับ
สิย่างผ่ากลาง เขาเจ้าบ่ให้ย่างครับ ก็จับมีเป็นระบบระเบียบ ต้องจับข้างๆ ก่อน
ใช่ ลุยพร้อมกัน
ครับผม นี่พี่น้อง เพิ่นสิจับตัวใหญ่ครับผม
นั่นแหละ มองเห็นไหม ตรงตานั่นน่ะ
เออ โซ่มึงดู
มันจะไปไส มันก็อยู่นี่แหละ
ตัวใหญ่อีหลีบ่ เอา ใส่ล่ะ ตัวปลา ปลาดุกหรือปลาหยัง
ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่เนอะ
ใส่ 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 ปลาค่อตัวใหญ่ส่ำใด
เดี๋ยว เอาปลาดุกก่อน เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวไล่ฟังก่อน
พี่น้อง เพิ่นเอา นั่นๆๆ มันดิ อู้ ใหญ่อีหลีครับผม
ใหญ่อีหลี
ปลาค่อใหญ่ครับผม
โอ้ย
เออ ลาวเจอลาวแล้วครับ ลาวพากย์อยู่ข้างบน ลาวจับปลาอยู่ข้างล่างครับผม มื้อนี้ จับให้ได้ อย่าให้หลุด อย่าให้เสียชื่อลาว <laughs> เฮ้ย เพียงใดครับผม โอ้ย อย่าเสียชื่อลาวเฮา
ลาวสีเกต
ลาวสีเกต เฮ้ย ไหน โยนขึ้นมาบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เอา
โยนพ้นบ่
โยนบ่
โยนพ้นบ่ คันโยนพ้นก็โยน คันโยนบ่พ้นอย่าโยน
โอ้ย อย่าโยนเลย มัน
โยนแล้วนี่ มันค่อยตีนหายาก
เออ มันสิหายาก มันสิหายาก ใส่ถุง ใส่ถุง หำ ถอยก่อน หำ ขี้ตม ขึ้นมา โอ้ ได้ครับผม พี่น้องเบิ่งเอาครับ บักใหญ่เลยครับผม เบิ่งเอาครับ
ตัวใหญ่เลย
ตัวแรกครับผม ตัวแรกตัวบักใหญ่ครับผม เออ
หายปลาหมดเลย
นี่ ได้ผัวลาว ผัวลาวสิเก่งจังซี่แหละครับ ผู้จับปลานี่ ผัวเพิ่นจับขึ้นมาครับ
ปีนี้ผมต้องลง
เพิ่นเลยเอามาโชว์
เพราะผมอยู่บ่
โชว์ว่าผัวเพิ่นเป็นคนจับได้ครับผม <laughs> อีสานบ้านเฮาวางไหนตัวใหญ่จับให้เบิ่งแหน่
โอ้ย เดี๋ยวจับให้ดู ให้มันจับข้างก่อน เห็นแล้วตัวใหญ่กว่านี้อีก
แม่นวะ จัดมา จัดมา รออยู่เด้อ ยังอีกล่ะ ยังอีกล่ะ โอ้ เอาอีกแล้ว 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 ดังอีกแล้วเจ้านั่นน่ะ เมียเจ้าอยู่ไส เมียเจ้าอยู่ไส มาจับอีกตัวที่สองนั่น โอ้ย ดิ้นดุงดังดุงดังเลยครับผม ตัวนี้ใหญ่คือกันครับผม เออ ผาแยงอะ ใส่ผาแยง
ถุงปิดด้วย
ผู้หนึ่งจับ ผู้หนึ่งจับ นั่นแหละ มันโยนขึ้นมาไง อุ้ย เอา เอา เอา
ปิดด้วยเด้อ
เออ
ถังน้ำน่ะ
ผู้หนึ่งจับถุง ผู้หนึ่งจับปลาใส่นี่ก็คือกันครับ มาจากทางเดียวกันอีกแล้ว
ถุงข้าวน่ะปิดฝา
ดังแล้วหมู่เจ้า
มันโดดหาย
แม่นหยังเนี่ย อีสานบ้านเฮา
ถุงข้าวข้างรถ
เอ้ย เฮ็ดเอาซะหน่อย อีสานบ้านเฮาคือดัง จับปลาบ่ได้เขาเสียงดังแท้น้อ โอ้ย โยนบ่ <laughs> โยนขึ้นมาบ่พ้นนี่ติ โยนขึ้นมาพ้นก็บ่วางเลยเว้ย ใหญ่เหือนครับ อุ้ย สองตัวแล้วครับผม ตัวใหญ่ ฟ้าวเอาไปล้าง เอาไปเก็บไว้ครับผม ผัวจับได้อีกแล้ว นี่ โอ้ย จับได้ปลาค่อน้อย สามบ้านเฮาครับผม
มันต้องใช้แหงจังสิ นี่
เอา แห้งๆ
ดีดตานี่ไอ้จ้องเลย
<laughs>
ลบลบลบ
ผมจังไรเพื่อจะเป็นคนถือขึ้นมา
มันจะโยนเลยสิ
โยนขึ้นมาถือเจ้าเนี่ย
เอาวางข้างๆนี้เดี๋ยวผมจะมาเสียบก่อน
เอามาขึ้นมาหาปลาตัวใหญ่เฮา
ทีหน้าเขาบ่สูบเอาเดี๋ยวผมจะมาสูบเอง
เอาจัดไปจัดไปให้สิสูบกระสูบครับ
ไรแนงเนอะมีแต่ตัวงามๆ แล้วจะมีเวลาที่ไหนถอดรองเท้าบูท ต้องจับข้างก่อน
ยังมีตัวใหญ่นั่น
มีตัวใหญ่กว่านี้มีครับ เพราะว่า
รอตัวใหญ่อีกครับผม มื้อนี้เน้นตัวใหญ่ๆครับ เพราะว่า <laughs> ทรหดเสียเหลือเกินบ่อนี้ นี่มัน4 โมงแลงแล้วบ่นี่
สูบตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> รถมาขุดอีก
เฮ็ดหยังล่ะนั่นเฮ็ดหยังล่ะ <laughs>
ปลาตัวใหญ่บ่ปลาหมอ
สูบน้ำขึ้นอีกแล้วครับผม เฮ้ยมันแห้งกว่านี้ครับรอตัวใหญ่ๆพี่น้อง กำลังจะเอาปลาขึ้นไปครับ เพิ่นได้จับโชว์แล้วเมื่อกี้นี่ เปลี่ยนกันโชว์ครับผม ขึ้นได้บ่นั่น จะขึ้นไปฮอดบ่นั่น
เล็กไม่ต้องปล่อยน้ำเข้านะ
ขึ้น
เอามัน
อัน
ให้มันแข็ง สระมันจะได้ตื้นลง
เรียบร้อยครับผม ปลาค่อใหญ่ครับ เอา
บ่ปล่อยจัง
เดี๋ยวมาเบิ่งข้างล่างครับผมพี่น้อง มาลุ้นอีกว่าสิมีตัวใหญ่อีกบ่ครับ เอาตัวใหญ่ๆก็พอครับผมมื้อนี้
อย่าปล่อยเลย
หาแต่ตัวใหญ่ๆครับ
ไม่ต้องปล่อยหรอก เดี๋ยวให้ยงนอนจับก่อน
จับสิครับ
โชว์แต่ปลา
อีสานบ้านเฮาโชว์ดู โชว์ดู
โชว์แต่ปลาดุกนี่แหละ
ผู้อื่นกับเมียเขาเจ้าได้โชว์บ่ได้ดินั่น ยังแต่เจ้านี่แหละ <laughs> จัดเด้อ จัดมา จัดมา <laughs> เจ้าต้องโชว์นำหมู่กับเจ้าเนี่ย <laughs> บ่มีปลาโชว์เลย <laughs> งานเขาเรียกอีสานบ้านนอกผม
เฮ้ย โชว์ปูได้ไหม
<laughs> สิบ่ได้โชว์นำหมู่เลยครับผม อีสานบ้านนอกผม <laughs> เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มี
มีปลาโชว์ โชว์ปูไหม
โอ้ย โชว์อีปูวะนี่แม่ มันละมันอยู่ข้างหน้าแหละ ค่อยหาลงไป มันมุดอยู่นั่นแหละ
เออ นี่มันว่านอนอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย
อิหยังล่ะ
โอ้ย ปลามีเข็มนะ
โอ้ย <laughs>
อ้วนเลย
หยังล่ะ
กูพอจะได้โชว์ไหม ทำไมมันเล็กแท้ โชว์ไม่ได้เลย
<laughs> ตัวน้อยๆ โอ้ ใหญ่ตัวนี้ปลาดุกเลย บ่ธรรมดาคันซ้ำนี่ เออ บ่น้อย บ่น้อย
เห็นยัง
เห็นแล้ว เห็นแล้ว อย่าโซ่ขัดโดนหลาย มันสิหลุดมือ <laughs> ปลาดุกนี่น่ะ มันปลาค่อ เออ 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 เริ่มสิได้โชว์แล้วครับ อีสานบ้านเฮาผม โชว์ปลาดุกก่อนเลยครับผม
เล่นปลาดุกก่อนดีกว่า ว่าปลาค่อใหญ่เลย
เอา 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 สิได้โชว์แล้ว
ปลาค่อใหญ่เลย โอ้ย โอ้ย ปลาค่อใหญ่
<laughs> โชว์นำเขาแน่ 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 ไหน ไหน เออเอาเว้ยเฮ็ดเหรียญอยู่เว้ย เอา เอา เอาเอาเอาเปลี่ยนคนโชว์ก็ได้เอาได้บ่ <laughs> อุ้ยพี่น้อง เบิ่งเห็นหน้าตาครับผม โอ้ ได้อีกแล้วครับได้โชว์อีกแล้ว โอ้ได้โชว์อีกแล้วครับผม
มีแต่คนสีเกียรติจับไป
โอ้ยอีสานมันเนาะอย่าบอกละอีสานมันเนาะสิอาย
ไม่จับปลาโชว์กับเขาบ่ได้ โอ้มันจะได้โชว์กับเขาไหมนี่
ฮะ
มันจะได้โชว์กับเขาไหมนี่
เอาโซ่เขายกตัวเนี่ย เอามามามา
คนเขมรทำไมมันไม่ได้โชว์เนาะ
<laughs>
เดี๋ยวขอเอาปลามีหนามก่อนนะ
เอาให้โอกาส ให้โอกาสแล้วเด้อนี่ ถือว่าให้โอกาสได้โชว์น้ำมูเด้อเอาให้ได้เด้อ <laughs> ใช่ล่ะ รออยู่ดิปลาดุก
ปลาช่อน
ตัวซ้ำนี่นะ
เออปลาคอน้อย
โอ้ยได้โชว์น้ำเขาก็ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มีอีกบ่
เดี๋ยวยังหาอยู่มีแต่ปลามีเข็ม
เอา จัดไปปลามีเข็ม
ไปแย่เพื่อนให้มันออกมาเดี๋ยวก็จะได้จับเอาเห็นไหมนุ่นโผล่แล้วนู่น
โอ้มีกระดูกวัวเว้ย ไอ้โจ้กับกระดูกวัวลงบ่
นี่อะไรกระดูกวัวน่ะ
ไม่อยากขึ้นเยี่ยงกัน ปลาดุกนะ นี่มันจะขึ้นที่หลังสิล่ะนี่
ไม่ถ้าเราทำให้ดินมันนี่แล้วมันจะโผล่ ให้เราจับง่ายเลย
ปลาดุกครับผมต่อไป เจ็บป่าภูหัวครับ แต่ว่าขี้ตมนี่โอ้ หลายครับผม
โอ้จับกระดูกแบบไหนจับแบบนี้เปลี่ยนบ่
จะไปไหน
ถ้ามันจังหวะ
ฮะ ให้ไปยัง
ดูแล้ว
ฮะ มียังมาบาดพี่น้องทั้งบุญ
ต้องห้อง
เออ
โดนแล้ว
ดูดเลยดูดเลยดูดเลือด
โดนแล้วห้องไห้เลยกันนี่
ดูดพิษออกดูดพิษออกเลย
โอ้ยเดี๋ยวห้องไห้
ยกเลยปั๊บหายเลย
ไปยังล่ะ
ปลาดุก
ถือปลาดุกตอน ปากบ่ได้เอาว่ะครับผมปลาดุกหาทางขึ้นแล้วบ้านนี้อยู่บ่ได้หรอกผมว่าอยู่บ่ได้เพิ่นต้องขึ้นแล้ว
ห้องไห้ ไรครับพวกเลย
ถือปลาดุกตอดครับผม โอ้หน้าตาคือเปลี่ยนไปคือคนละอย่างครับตอนจับปลาคอได้สองตัวนั่นเนี่ย <laughs> ถือปลาดุกตอดหน้าตาเปลี่ยนไปเลยครับผม
พูดเป็นไว้ มันก็ต้องเปลี่ยนนะเนาะ
ครับ หันบ่ไหวก็ขึ้นนะครับ <laughs> บ่แม่นแนวแล้วเล่าก่อย <laughs> ได้ยินแต่เสียง <laughs> ว่ามันหยัง
นี่ตะชุกยังไม่เห็นห้องไห้เลย
เราขาวกินเลย
เราขาวอัดเข้าไปเลยตะจง
โอ้เสียงเป่าฟูๆครับมีคาถาอย่างนี้บ่เป็นหยังดอก จัดไป
โอ้ไปทราบมาจากไหนบุ
<laughs>
ลาอยู่
นี่ยังล่ะปลาคอใหญ่อีกแล้ว <laughs> ทำปลาหายอ่ะ บ่หายไปใส่หรอก ไหนคือเก่าละ พุทธนัดจับปลาคอ
แต่โดนปลาดุกเปลี่ยนสีเลย
หน้าตาเปลี่ยนไปเลยแล้ว แค่นี้อยู่ตอนนี้ได้ปลาคอก็มาแล้วอุ้ย อ้าววานปลาบ่แม่นดิ
โดนปลาดุกหน้าเปลี่ยน
ไม่ยังโอ้ยพี่น้องนี่สิเศร้าเด้อครับนี่สิได้โซ่น้ำเขาเลยเอา
มาแต่ใส่บุญหลงมาแต่ใส่
ว่าแล้วก็จะจับจังได
<laughs> สิได้โซ่มาเนาะบัดนี้เนาะ อีสานมาเนาะให้ได้อึบ โอ้ยบ่แม่นแนวแล้วบ่แม่นแนวแล้ว บ่แม่นแนวแล้วอีสานมาเนาะตัวสุดท้ายโซ่น้ำเพิ่นแน่เมียเจ้าให้กำลังใจอยู่ข้างบนนี่ เอาแล้วเลยบาดนี้ แล้วเลย <laughs> อีสานบ้านเรา <laughs> ว้าวว้าวว้าว ไอ้เจ้าของบ่อบ่ต้องเด้อ ให้เพิ่นโชว์นำแน่ เออ โอ้ ได้เอาขึ้นฝั่งครับผม จังได้โชว์นำหมู่ เอา โชว์ซะบาดนี้ พี่น้องได้โชว์แล้ว ได้โชว์แล้ว อีสานบ้านเฮาครับ เอาจนได้ครับผม <laughs> ทรัพย์มงคลครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ บุญหลวงตาครับ บุญหลวงปู่เลี้ยงครับ เดี๋ยวเจอกันพี่น้อง ทรัพย์มงคล อีสานบ้านเฮาครับ <laughs> ไม่หยัง อ้าว ประเทศไปอีกแล้วครับผมบาดนี้ นี่เห็นแต่ยุ่นจับปลาค่อได้ จับปลาดุกขึ้นมาโซ่อีกแบบหนึ่งบาดนี้ เบิ่งเอา เบิ่งดู เบิ่งดู โอ้ย บางหันหน้าตาเปลี่ยนสีอยู่เด้อ เออ ไปเฮ็ดเล่น บางหันหน้าตาเปลี่ยนสีอยู่เด้อ <laughs> ปวดหาเยี่ยงโซ่ว่าบุญ โอ้ย <laughs> ไปของอีสานบ้านเฮาตัวใหญ่บ่
นี่
ตัวสุดท้ายครับผม อีสานบ้านเฮาขึ้นมาบักใหญ่คือกัน
เอาให้แม่บ้าน
เออ นี่ครับผม แม่บ้านเพิ่นลงไปฮับเอาเลยนี่ ได้โซ่นำหมู่แล้วครับผม บ่แพ้หมู่แล้ว เออ บ่แพ้หมู่แล้วครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ ใหญ่คือกัน ใหญ่คือกัน บ่แพ้แล้วครับ แต่อีสานบ้านเฮาบ่แพ้ไผละบาดนี้
เออ ดูที่นี่
เออ ใหญ่บักใหญ่
ใหญ่
เดี๋ยวเอาน้ำมาเทก่อน
เอาน้ำเทก่อน อย่าลืม ครับ เอาน้ำมาเทแล้วจะได้โชว์
ได้โชว์นำเขาเนี่ย เอ้ย
ดูอย่างใหญ่เห็นไหม
โอ้ ยังใหญ่เลย
เอ้ย
โคตรใหญ่อะ
เอ้ย
โอ้ โคตรใหญ่เลยนะ
ใหญ่ของเพิ่นว่าครับผม
เหมือนปลาดุกเผือก
บักใหญ่ครับผม บักใหญ่คือกันแล้ว เอาไป
เผือกจับโชว์
แต่ของพี่จิวใหญ่ แต่ของพี่จิว
ยังอีก อีสานบ้านเฮา เอาจับเด้อ ฝนสิตกเด้ บ่เอาครับ บ่เอา พี่น้องครับผม ขอเวลาครับ โอ้ย ขอตัวกลับบ้านครับ ม่วนๆ กันครับ ทีมงานของอีสานบ้านเฮาครับ ทรัพย์มงคล แม่นบ่ ย้ำดูๆ ครับ ทรัพย์มงคล วันที่เท่าไหร่ เฮาสิไปวันที่เท่าไหร่
วันที่น่าจะ 27 28
โอเคครับผม พี่น้อง เดี๋ยวหนังไปซอยบุญ ไปซอยบุญหลวงปู่ครับ หลวงปู่เลี้ยงคือกันครับผม นี่เพิ่นก็มาม่วนๆ กันครับ ปลากะสิได้พอกินสมควรม่วนๆ กัน แต่ว่าผมเนี่ยแล่นหน้าแล่นหลังอยู่มื้อนี้ รถก็ฟังบ่รถครับผม ดีนะเพิ่นสูบถ่า บ่นี่เพิ่นสูบถ่าเพิ่นว่าครับผม <laughs> กล่าวว่าสูบถ่า โคตรสูบยากเลยครับผม เพิ่นว่า เอ้า พี่น้องติดตามครับ ตอนนี้หัวรักศิวะ ศรีแก้วครับผม เป็นยังล่ะ เอ้า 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 ยังอยู่ปะคอครับผม ปุ่น เอ้า สวัสดีครับผม
เอาขึ้นมาหัดใจ บ่ได้ดอก แต่มันอยู่ต้นมันตายเด้
เขาจะโยนหินไปบอกตรงนั้น
ต้องมาโผล่ ต้องมาโผล่